สวัสดีค่ะ ชื่อยุ้ยพยาวผู้อาสานะคะ ผู้เปิดโอกาสทางธุรกิจนะคะ เรือโทสมบัติศรีมงคลภายใต้สายงานพันจ่าเอกสมดีภูหัวตลาดนะคะ ภายใต้ จี เอส ที เก้าสิบห้า Thailand โดยบอสสวมดีวงศ์ค่ะ วันนี้นะคะ เรามาเที่ยว มาหาลูกค้าค่ะ อยู่ที่บนทับเบิกนะคะ ดูวิวสิคะ สวยไหมเอ่ย ตอนนี้นะคะมากับทีมงานค่ะ คุณบุญธรรมพุทธาไทยนะคะ อันนี้เป็น downline ค่ะ วันนี้เราจับมือกันค่ะ มีพันธสัญญาว่าเราจะทำธุรกิจออกแคสแบบที่บอสบอกนะคะ ว่าวันนี้เราอยู่สามเกาะค่ะ เกาะที่หนึ่งนะคะ คือเกาะติด upline ค่ะ เกาะที่สองเกาะติดระบบค่ะ และเกาะที่สามเกาะติดห้องประชุมนะคะ วันนี้ธุรกิจเราง่ายมากค่ะ